Aloha สวัสดีครับที่นี่ Hawaii นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวที่ฮาวายนะครับ จะบอกว่าฮาวายเนี่ยอากาศเหมือนที่ไทยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่ที่ระเบียงแต่ว่าต้องใส่แว่นนิดนึงเพราะค่อนข้างแดดแรงนะฮะ อากาศวันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 28-29 องศานะครับ อากาศดีเหมาะกับการไปเที่ยวทะเลออกไปทำกิจกรรม outdoor ข้างนอกมากๆนะฮะ เท้าความนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เรามาเที่ยวฮาวายนะครับเราแอบแบบสงสัยว่าทำไมต้นมะพร้าวตามทางต่างๆหรือว่าตามชายหาดในไวกิกิเนี่ยมันถึงไม่มีลูกมะพร้าวเราก็งงว่ามันคือมะพร้าวพันธุ์อะไรวะทำไมถึงไม่มีลูกนะฮะก็หลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่นี่อยู่ไปอยู่มาก็เลยกระจ่างนะครับเขาจะมีการตัดมะพร้าวทุกๆ6เดือนนะครับก็มันเป็นในเรื่องของการดูแลแล้วก็ความรับผิดชอบของเทศบาลที่ต้องดูแลต้นมะพร้าวทั้งหมดบริเวณในไวกิกิแล้วก็ตามพื้นที่สาธารณะนะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดหรือว่าบ้านเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าที่ของเจ้าของพื้นที่นั้นๆรับผิดชอบไปนะครับอย่างตอนนี้เราอยู่ในคอนโดในไวกิกิทุกคนในคอนโดต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเพราะว่าเราก็จะจ่ายค่าส่วนกลางทุกเดือนอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เราไม่ได้จ่ายนะเราเช่าเขาอยู่เฉยๆก็เหมือนกันทุกๆ6เดือนจะต้องมีการตัดมะพร้าวเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันมีลูกมะพร้าวหรือว่าใบที่มันคล้ายๆเน่าเสียที่มันใกล้ๆจะหล่นแล้วมันอาจจะหล่นร่วงลงมาแล้วเป็นอันตรายกับคนที่เดินไปมาหรือว่าเป็นอันตรายกับสิ่งของหรือว่ารถที่จอดอยู่บริเวณใกล้ๆได้นะครับเชื่อไหมฮะว่าค่าใช้จ่ายสำหรับตัดมะพร้าวแต่ละต้นเนี่ยมีมูลค่าเกือบหมื่นบาทนะครับอย่างในไวกิกิเนี่ยอย่างคอนโดที่เราอยู่เนี่ยมีต้นมะพร้าวประมาณ 4-5 ต้นได้นะครับค่าใช้จ่ายต่อต้นจะอยู่ที่250 เหรียญต่อต้นนะครับ ใช้เวลาในการตัดแต่ละต้นนี่แค่ประมาณแบบ 10-15 นาทีเองนะครับคือแบบว่าแป๊บเดียวสามารถทำเงินได้250 เหรียญหรือว่าประมาณ 7,500 บาทที่ไทยนะครับ เขาก็จะมีทีมงานมาแล้วก็มีรถสำหรับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเขาก็จะทำลายเหมือนเป็นบดทิ้งไปเลยนะครับไม่ได้ปล่อยให้มันแห้งแบบตัดเสร็จปุ๊บก็ทำลายปั๊บเลยนะครับมันเลยทำให้ค่าใช้จ่ายในการตัดมะพร้าวในไวกิกินี่ค่อนข้างสูงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเจ้าของคอนโดที่เราเช่าอยู่เนี่ยเขาก็จะมีบ้านอยู่ที่นอร์ทชอร์จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะครับก็เขาเคยจ้างคนมาตัดแต่ว่าอันนั้นเป็นคนตัดแค่คนเดียวคือเก่งมากคือมาทำงานแบบคนเดียวปีนคนเดียวตัดคนเดียวเก็บกวาดคนเดียวนะฮะค่าใช้จ่ายคือแตกต่างจากในไวกิกิมากๆเลยนะครับอยู่ที่60เหรียญต่อต้นคือเหมือนเขาเป็นการลักษณะแบบปากต่อปากว่าคนนี้ทำอยู่คนนี้ทำอยู่ก็คือสามารถจ้างคนนี้ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็จะถูกมากๆคือต่างกันแบบลิบลับเลยนะครับก็นอกเมืองแค่60เหรียญต่อต้นที่นี่250เหรียญต่อต้นนะฮะคือ ตัดกันรวยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาชีพตัดมะพร้าวในฮาวายนะครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่จะบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยก็ว่าได้นะครับถ้าใครมีความชำนาญนี่คือถ้าจะย้ายมาอยู่ฮาวายนี่ฝึกปีนต้นมะพร้าวแล้วก็ตัดมะพร้าวมาก่อนได้นะครับเพราะว่าอาจจะมาทำเงินเยอะแยะมากมายได้ที่นี่เลยก็ว่าได้นะฮะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูอะไรที่น่าสนใจในฮาวายนะครับต้องไม่พลาดนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละฮะ Mahalo